ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ ผม Bird Basic นะครับ วันนี้ก็จะมา ตะลุยในเรื่องของที่มีสมาชิกท่านหนึ่งจะถามว่า major กับ minor เนี่ยจะจำยังไงให้ให้มันโอเคนะครับ ผมจะเอาแค่ position เดียวหรือว่า octave เดียวนะครับ ในรูปแบบการวางนิ้วสอง สเกล C major อ่ะ อ่าดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่าดูลักษณะมือนะครับ ดูเป็นช่องก็ได้นะครับ อันนี้ major ผมเคยมีคลิปมีคลิปสอนอยู่แล้วอ่ะ major คราวนี้พอเราจะรู้ได้ไงว่า C major minor มันคือตัวไหน ผมจะใช้หลักของบล็อก อ่าหรือว่ากรุ๊ปของมันก็คือ C ปุ๊บ minor มันจะอยู่ตรงนี้เสมอ เห็นไหมครับ A minor minor octave เดียวนะครับ เห็นไหมครับ ดูฟอร์มมือนะครับ คราวนี้ relative มันคือมันเล่นด้วยกันได้ เอาง่ายๆไม่ต้องอะไร sensitive จ๋า คราวนี้มาดูสมมติว่ามีคำถามว่า คีย์ D ก็ ถ้าวางตัว D ปุ๊บงั้น minor มันจะก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมระหว่าง C เห็นไหมครับตำแหน่งก็คืออย่างนี้เห็นไหมครับ ปุ๊บย้อนขึ้นมาเฉียง อยู่ phrase นี้ขึ้นมาสาม phrase อยู่สายบนแค่นี้เองทุกอย่างเป็น minor major กันเหมือนอยู่อย่างนี้เลย หมดเลยนะครับ หรือว่าบางคนก็ ถอยไปสี่ phrase ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่นับตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นับอย่างนี้ก็ได้นับถอยไหมครับ D คีย์ D ปุ๊บ minor มันคือ B minor เห็นไหมครับ หรือว่าถอยไปสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนเดิม เหมือนกัน แค่นี้เองอ่าแต่ถ้าไอ้เรื่องที่การใช้งานใช้อะไรเงี้ยผมผมคิดว่าเออเอาเอาตรงนี้ให้ให้ให้ได้ก่อนเป็นเป็นปฐมฤกษ์ก่อน อ่ะแล้วกันแล้วถ้าอย่างโจทย์มาว่า มันก็คิดได้สองอย่างหนึ่ง สอง สาม สี่ถอยไปสี่ก็ได้หรือว่าจะเอาขึ้นมาสาม ขึ้นมาสามแต่อยู่สายบน อ่าบนแค่สายเดียวนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามอย่างคีย์ F สมมุติว่าเจอ F ตรงนี้ minor มันก็ถอยไปสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โทษทีตู้มันหนึ่งสองสามสี่แค่นี้เอง นะครับหรือว่าจะขึ้นมาสามสายบนสุดอ่าสายข้างบนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย ถ้าคีย์ G มันไม่มีสายบนให้เราแล้วก็นับไปสี่เอา นับถอยไปสี่หนึ่งสองสามสี่อ่าทำไมนับเป็นสี่ ตามจริงแล้วมันเป็นเรื่องของเสียงหนึ่งหนึ่งเสียงครึ่งอ่าอะไรเงี้ยนะครับ ผมไม่นับง่ายๆคือหนึ่งสองสามสี่ ก็เป็น E minor ก็ไล่สเกล E minor ได้ เห็นไหมครับง่ายๆ แล้วเวลาเราถามว่า C คีย์ C minor มันคืออะไรผมก็จะจำเบส C ปุ๊บขึ้นมา A minor แค่นี้เอง มุดคีย์ E ปุ๊บ เราจะขึ้นบนก็ได้ขึ้นไปหน้าสามแล้วก็เสียงที่อยู่ข้างบนสายนี้ ก็คือ C sharp ก็จะต้องกลายเป็น C sharp minor หรือถอยหลังก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ก็เป็น C sharp minor แค่นี้เองสำหรับผมคิดง่ายแล้วก็ไล่ อ่าแล้วการผสมผสมของ major กับ minor ผมก็จะเล่นประมาณนี้เฉยๆเล่นง่ายๆผมก็เล่นมั่วๆไปฝึกนะครับเอา D minor นะ เห็นไหมครับ ถ้าอยากเอ่อเรียกว่าอยากผสมกันก็ลองไปดูในเน็ตก็ได้อ่านะครับหลายๆหลายๆอาจารย์หลายๆท่านก็สอนแต่ผมผมก็บอกว่าเฮ้ย คีย์ E major minor มันคืออะไรเราก็จะตอบ C sharp minor ทั้งใช้ได้ทั้งการเขียนสเกลและการปฏิบัตินะครับการจำอ่าแค่นี้เองง่ายๆสำหรับผมนะครับโอเคดังนั้นแล้วเรื่องของ major กับ minor ก็จะผมก็จะประมาณอย่างนี้นะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ